มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่ส่งกำลังใจทั้งประเทศล่าสุดทิมพิธาออกมาประกาศแล้วนะคะ นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สสแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้า และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล เปิดเผยเป็นครั้งแรกผ่านทาง Facebook ส่วนตัวในวันที่ 15 กรกฎาคม เพื่อขอบคุณสมาชิกรัฐสภา 324 เสียง โดยเฉพาะสว 13 เสียง ที่โหวตเห็นชอบในการสนับสนุนให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ พร้อมทั้งขอบคุณประชาชนแม้ว่ายังไม่สำเร็จในครั้งแรก ผมทราบดีว่าสวหลายท่านเผชิญแรงกดดันมากมายที่รุนแรงหนักหนาจากการตัดสินใจครั้งนี้ นายพิธายังคงยืนยันว่าจะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ในทุกวิถีทางตามครรลองประชาธิปไตย ในฐานะตัวแทน ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกล 14 ล้านคน รวมทั้งพรรครวมจัดตั้งรัฐบาลอีก 8 พรรคนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของผู้สนับสนุนรวมแล้ว 27 ล้านเสียง แม้ว่าจะเหลือเวลาไม่มากนักในการจัดตั้งรัฐบาล ภายใต้เวลาอันจำกัดนี้เราเหลือนโยบายและโอกาสอีกไม่กี่ครั้ง ที่ต้องต่อสู้ร่วมกันในสองสมรภูมิเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชนได้สำเร็จ เขากล่าว ในแถลงการณ์ด้วยวาจาของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลกล่าวว่า หากว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าพรรคก้าวไกลไม่มีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เขาพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ประเทศไทย ด้วยการเปิดทางให้พรรคอันดับที่ 2 คือพรรคเพื่อไทย เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร่วม 8 พรรคภายใต้ MOU ที่ทำร่วมกันไว้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ